ยังไม่ตื่นอีก โอ้ย ข่อยว่าตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายอะ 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 ยังไม่ตื่นอีก โอ้ย ข่อยว่าตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายอะ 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 ยังไม่ตื่นอีก โอ้ย ข่อยว่าตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายแท้ว่า ตื่นสายอะ ตื่นสายอะ ตื่นสายอะ